ครับพี่น้องครับกลับมาช่วงที่2นะครับเป็นช่วงที่สำคัญของทุกคนคือช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์นะครับจากนักธรรมนะครับที่เรียนมาหลายปีทีเดียวและ แสวงหาทางสงบของชีวิตเข้าอยู่ในป่านะเป็นพระธุดงค์นะครับตอนนี้หลายคนเริ่มสงสัยแล้วครับและมาเป็นคริสเตียนได้ยังไงมาตรงนี้นะครับยังไงครับ
คือที่เราได้ศึกษาปฏิบัติธรรมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็เดินธุดงค์จากเชียงรายไปถึงพม่า
ครับ ครับ
แล้วก็เมื่อถึงเวลาพบ
โอ้ ไปเป็นกลุ่มไปคนเดียวครับ
ไปสองคนกับอาจารย์ครับอาจารย์
โอ้ครับ
นอนป่าช้า
นอนในป่าช้าอีกนะ
นอนในป่าช้าทุกวัน
ครับ
ครับผม แล้วก็ถึงเวลาครบบวช พระนะครับอายุ20ผมก็
ครับ
ไปบวชอาจารย์ก็บอกพาไปที่สำนักใหญ่ที่จังหวัดชุมพร
ครับ
ก็ไปปฏิบัติธรรมที่นั่น
ลงไปทางภาคใต้
ลงไปภาคใต้
โอ้ได้เดินสายหน้าดูเลย
ครับแล้วก็ไปบัติที่นั่นรู้สึกว่าจะ เข้มในเรื่องการปฏิบัติพอสมควร
ครับครับ
ครับ
แล้วเป็นไง มาเจอพระเจ้าหรือเจอคริสเตียนยังไงอ่ะ
เจอพระเจ้ายังไง
ดูแวดวงอยู่แต่กับพระกับปฏิบัติธรรม
ครับเพราะว่าตัวเองสนใจในเรื่องการปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
นะครับผม แล้วอยู่ที่นั่นประมาณ5 ปีครับ
เป็นพระอยู่ที่นั่นอีก5 ปี
ครับ5 พรรษาแล้วก็
5 พรรษาภาษาพระเนอะ
ที่จะสึกออกมาเพราะว่า ตอนนั้นพระปฏิบัติธรรมเขาไม่ถือเงินไม่ถือปัจจัยแต่ต้องสึกออกมาเพื่อที่แสวงหา ที่สงบ
คือที่เราอยู่นั้นมันไม่สงบแล้ว
ไม่สงบครับอาจารย์
เพราะว่าเดี๋ยวนี้วัดทันสมัยนะฮะพี่น้อง ขอโทษนะฮะผมเองก็เป็นเด็กวัดมาก่อนนะฮะมีครบแล้วครับหลวงพี่หลวงพ่อนะฮะเดี๋ยวนี้นะคอมพิวเตอร์เอ่ยทีวีเอ่ยรถยนต์ส่วนตัวก็พูดง่ายว่าในลักษณะที่เราได้สัมผัสรู้สึกมันไม่สงบแล้วมันเริ่มมีวัตถุเข้ามาเกี่ยวข้องกับทางปฏิบัติธรรมก็เลยสึกซะเลย
ครับ ครับผม
แล้วไปไหนต่อ
สึกเสร็จแล้วก็กลับบ้านเริ่มต้นใหม่
นับหนึ่งใหม่
ครับนับหนึ่งใหม่
ชีวิตนับหนึ่งใหม่ไปไงทีนี้
ก็กลับบ้านแล้วคุณพ่อก็เห็นพี่น้องที่อยู่ ทางบ้านเขามีเงินไปมาไต้หวันเขามีเงินมีทองกันส่งเงินมาเยอะเขาเลยอยากให้ลูกไปด้วยอยากให้ผมไปด้วย
ครับ อ๋อ โอ้นั่นคือที่มา
ที่มา
คือแหมพระเจ้าก็จัดเตรียมเนาะ
จากเตรียม
ให้สึกกลับไปบ้านและคนแถวบ้านมีลูกหลานมาทำงานที่นี่
ครับ
ก็เลยเราถูกส่งมาที่นี่
ถูกส่งมาที่ไต้หวันนี่ครับอาจารย์
มาปีไหนจำได้ไหม
โอ้นานนานจำไม่ได้แล้วอาจารย์อาจารย์สื่อนานมาก
นะครับ เอาเป็นว่ามาอยู่ที่นี่แล้วเป็นไงเริ่มต้นเป็นไง
เริ่มต้นก็ ตัวเองก็ยังนั่งสมาธิอยู่
พอมานี่ยังเป็นนักปฏิบัติธรรมอยู่
ครับคือ เรื่องการนั่งสมาธิก็ยังอยู่ในใจตัวเองอยู่
ครับ
นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนาอยู่ตลอดเวลา
ไม่
ครับไม่ขาดในการที่นั่งสมาธิ
คือมาที่ไต้หวันเนี่ยนะ
ครับเพราะว่ามันเป็น ความตั้งใจและอีกอย่างหนึ่งก็เราชอบด้วย
เราชอบด้วยแต่เท่าที่คุยเนี่ยมันมีเรื่องแปลกแต่จริงนักปฏิบัติธรรมคนนี้กับ
ครับ
เมาด้วย
โอ้ครับผม
การพนันด้วย
ครับผม
ผู้หญิงก็มาเกี่ยวข้องด้วยมาไปไงอย่างนั้นนัก
ครับ
ปฏิบัติธรรม
เพราะว่าการปฏิบัติธรรม มันทำให้เราแค่สงบ ไม่ได้ พบความจริงและสันติสุขที่แท้จริง คือถ้าเรานั่งเราก็สงบ นะ
แต่พอเราออกไปมันชักไม่สงบแล้ว
ครับออกไม่สงบพอดี มาอยู่ที่ไต้หวัน
ครับ
เริ่มเจอปัญหาเช่นเจอเพื่อนบ้างเจอบรรยากาศบ้างได้รับเงิน
เงินเยอะขึ้น
มีเงินในกับเยอะ
พออยู่กับทางพระเงินปัจจัยแทบไม่ได้จับ
ไม่ได้จับไม่ได้สัมผัส
โอ้ทำงานมีเงินเป็นหมื่นขึ้นมาเอาแล้วไง
ครับ ก็เพื่อนก็ชวนไปกินเหล้าบ้าง
เริ่มแล้วครับ
ติดเหล้าเริ่มติดเหล้าเริ่มติดบุหรี่เริ่มติดกาแฟเริ่มติดผู้หญิงโอ้เยอะในวงการเที่ยวเธคเที่ยวบาร์เยอะ
ครบเลยหมายถึงว่ามาเรียนรู้ที่นี่หมดเลย
ครบวงจร เรียนรู้ที่นี่
อยู่เมืองไทยเรียนรู้ทางธรรม
แล้วก็ ครับช่วงเวลานั้นก็อยากจะถอนตัว
เพราะคืออยากจะเอาตัวเองออกจากวงจรชีวิตแบบนั้น
ครับผมเพราะว่ารู้ว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติ
มันฟ้องใช่ไหม
ธรรมแล้วมันฟ้องมาในใจว่านี่มันไม่ถูก
มันฟ้องในใจ โหตายแล้วฉันทำไมไปไกลโข
นี่มันไม่ถูกแต่จะออกมาแต่ออกไม่ได้
มันเหมือนติดบ่วง
ถอนไม่ได้
ติดบ่วง
ครับมันติดบ่วง
เหมือนที่พระพีกล่าวนะครับไปน้องกลอุบายหรือบ่วงมารซาตานติดบ่วงแล้วนะครับ
มันถอนไม่ได้ ครับมันถอนไม่ได้เลยแล้วไม่รู้จะทำยังไง ครับผม
แล้วไปไงมาไงนะถึงได้มา เป็นลูกพระเจ้า
พอผมมาอยู่ ได้อยู่ที่ไต้หวันประมาณ5 ปีครับ
ครับ
แล้วมาวันหนึ่ง จากช่วงเวลางานสงกรานต์ของ
เทศกาลสงกรานต์ที่นี่เขาจัดด้วย
เทศกาลสงกรานต์ของไต้หวันที่เถาหยวน
อ๋อที่ไต้หวันมีงานสงกรานต์เหรอ
มีงานสงกรานต์ให้คนไทย
อ๋อให้คนไทยครับ
ครับผมที่เถาหยวน
อ๋อที่เถาหยวน
แต่ผมก็เป็นคนที่ปกติเมา
เมา ที่ไทยเมา
มากแล้ว สภาพทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
เหมือนคนที่ไม่ได้รับการจัดเตรียมอะไรหลายๆอย่างครับเพราะว่าเมาไม่รู้เรื่องเลย
ครับ ครับ
ก็ได้เจอ พระเจ้าที่ไหนคือ ที่ศูนย์เพื่อนไทยเขาได้แจกใบปลิว
อ๋อ
จากคณะศูนย์เพื่อนไทย
ในการจัดงานเนี่ยก็มีกลุ่มคริสเตียนหรือศูนย์เพื่อนไทยในไต้หวัน
ครับครับ
ได้มีเจ้าหน้าที่พวกอาจารย์ออกไปแจกใบปลิว
ครับแจกใบปลิว
เราได้ใบปลิวมาด้วย
แล้วก็รับใบปลิวอาจารย์ก็ชวนไปโบสถ์
อ๋อ
ไปโบสถ์ ไปก็ไปเพราะว่า
อาจารย์นี่คืออาจารย์นิกร
ครับอาจารย์เจริญอาจารย์เอริกาอาจารย์นิกร
หลายๆคนอาจารย์เจริญอาจารย์นิกร ก็กลุ่มผู้รับใช้
กลุ่มผู้รับใช้ทุกคนครับอาจารย์
แหมพระเจ้าทรงนำฮะมาเจอแกะที่หลงหาย
ก็ ชวนไปแล้วก็เข้าไปแต่ยังไม่รู้เรื่องเลยแต่ไปแล้วเสร็จแล้วก็ไปนอนที่โบสถ์เมาเหล้าเมาเหล้ามากเพราะว่า
คือเข้าโบสถ์ไปนี่ก็คือยังครึ้มๆอยู่เลย
คือตั้งใจอยากจะหาที่นอน
คือไม่ไหวแล้วหาที่นอนอาจารย์ชวนไปโบสถ์
ครับ หาที่นอนเราเมามาก
ไปนอนที่โบสถ์ดีกว่า
ครับ
อืม
เมา นอนที่โบสถ์
ครับ
ตอนนั้นประมาณช่วงประมาณบ่าย 3 นะครับผม
ครับ ตอนที่โบสถ์เขานมัสการตอนเย็นใช่ไหม
หลับ ตอนเย็นครับ6 โมง 6 โมงเขาเริ่มแล้ว
อ๋อ 6 โมงเย็น คือบ่าย 3มานอนแล้ว
ผม บ่าย 3ผมก็มาถึงโบสถ์ผมก็ไม่มีอะไรก็นอนหลับตื่นมาอีกที
เพราะ เป็นไง
อ๋อ ทำไมคนเต็มโบสถ์เลย
<laughs> ตกใจนะ
ตกใจ ครับ เลย ใจก็เริ่มเปลี่ยน
คือตอนนั้นมีความรู้สึกหนึ่งมันมีบางอย่างที่อยากจะดึงเราจาก วิถีชีวิตไปถูกต้องอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับแต่พอเข้ามาอยู่ในบรรยากาศของโบสถ์เนี่ยผมเชื่อว่านะในพระวิหารและในโบสถ์เนี่ยก็ต้องมีสิ่งที่ดีๆเนาะที่เราสามารถสัมผัสได้เมื่อมาเจอคนที่กำลังอยู่กันในกลุ่มที่ตอนนั้นเขาร้องเพลงอยู่ไหมหรือยังไงหรือยัง
ครับ ครับ ก็เริ่ม ยังครับอาจารย์ครับ
แต่พี่น้องมาสนทนากับเรา
พอ มาสัมผัสมาสัมผัสเราก็ยังงงๆอยู่เอ๊ะทำไมเราเขามาคุยกับเราทำให้ใจทำไมใจเราสบายอบอุ่นเหลือเกิน
ครับ
บรรยากาศนี้เราไม่เคยเจอเพราะเราเคยนั่งสมาธิมาเป็นวันๆเราไม่ได้รับบรรยากาศแบบนี้
คือเปรียบเทียบได้
เปรียบเทียบได้เลยเห็นชัด
ครับว่าเคยเป็นคนนั่งปฏิบัติตามสมาธิกลับมาเจอกลุ่มคริสเตียนเนี่ยมันคนละเรื่องเลย
เห็นชัด คนละเรื่องเลยครับ
ไม่ต้องไปนั่งปฏิบัติแล้ว
ไม่ต้องไปนั่งปฏิบัติต้องรับไม่ต้องไปรักษาศีล
แต่กลับสัมผัสถึง
แต่กลับสัมผัสความสุขที่
ความสุขหรือสันติสุข แม่
รู้สึกว่าอบอุ่นที่ลึกอบอุ่นมาก
ผมเชื่อว่าเป็นการทำงานพระวิญญาณบริสุทธิ์ฮะในกลุ่มพี่น้องคริสเตียนที่สะท้อนนะมาเป็นความรู้สึกที่ดีกับเราแล้วหลังจากนั้นเป็นไงอ่ะชีวิต
ชีวิตก็เริ่ม อยากศึกษาเรื่องว่าพระเจ้า
แต่ก็ยังไม่รับเชื่อยัง
ยังครับยังครับ
อ๋อยังศึกษาก่อน
อยากศึกษาเรื่องว่าพระเจ้าคริสเตียนเป็นอย่างไร ที่เขาเชื่อว่าพระเยซูพระคริสเตียนเป็นอย่างไร
ครับ
ก็เลยอยากศึกษา
ก็มาโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ละ
ครับมาบวชทุกอาทิตย์
มาทุกอาทิตย์เลยไหมฮะพี่น้องแต่มาแล้วเนี่ยเมื่อกี้คุยกันนะกลับไปบ้านก็ยัง
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับ
เป็นคริสเตียน
ทราบว่าแหมเรื่องแปลกแต่จริงอีกเนาะ
ครับ
ทราบว่าอ่านคัมภีร์ไปนะฮะสูบบุหรี่ด้วยดื่มเบียร์
ดื่มเบียร์ไปด้วย
<laughs> ศึกษาพระธรรมนะครับ
ความ ใจส่วนลึก
ก็
สนใจอยากศึกษาแต่
สนใจ อยากอ่าน
ยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงครับพี่น้องก็
คือพวกนั้นยังไม่ได้บังเกิดใหม่อันนี้นี่เราชี้แจงนะพี่น้องตรงนี้เลยครับที่เป็นจุดของคริสเตียนที่หลายคนขาดความเข้าใจ
ยังไม่ได้เกิด
การไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์แต่ถ้าไม่บังเกิดใหม่ไม่ใช่นะ
ครับ
เหมือนกันนะมีพระคัมภีร์มาอ่านนะครับดูเหมือนนะนักปฏิบัติที่ดีของคริสเตียน
ครับผม
ไปโบสถ์นะครับกลับมาแต่ว่ายังใช้ชีวิตเดิมๆและทิ้งขาดเมื่อไหร่เอาบังเกิดใหม่เมื่อไหร่
ครับผม ทิ้งขาดเมื่อไหร่จากช่วงที่ใจเปลี่ยนแล้วก็มาบวชตลอดเวลาเป็น
ครับ
ปีกว่าครับ
ปีกว่า
วันหนึ่งพระเจ้า
จะทำกิจยังไง
ทำกิจพระเจ้าบอกว่าผู้ที่อยู่ในเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่
สิ่งเก่าๆก็ล่วงไป
สิ่งเก่าๆก็จะหลุดออกไปล่วงออกไป
เอเมน
ผมก็เลยเข้าใจในเรื่องนี้คือพระเจ้าจะจัดเตรียมวันหนึ่ง ผมก็ กลับจากการเล่นไฮโลมา <laughs> เล่นการพนันมานะครับเล่นการพนันมาแล้วก็แน่นอนในการพนันก็มีเงินเยอะนะครับอาจารย์ไปเที่ยวเสร็จแล้ว
ไป โลมา ครับครับ
แล้วก็ มี ในตัวนี่มี บุหรี่
บุหรี่
หนึ่งซองนะครับอยู่ในที่นี่แล้วก็อีกห้องอีกตอนหนึ่ง
โอ้โหพร้อมสับ
แล้วก็เบียร์อยู่ในมือ
เบียร์อยู่ในมืออีก
นะครับลูกไฮโลชุดอะไรการพนันก็อยู่ที่ตัวนะครับ
เหน็บไว้ตรงนี้
ในที่นี่
นักเลงการพนันจะเหน็บแถวนี้นะฮะบุหรี่บ้างอะไรบ้าง
เมื่อถึง เวลาที่พระเจ้าเปลี่ยน
เป็นไง
พระเจ้าเปลี่ยนมาให้เราจนสละทิ้งหมดทุกอย่าง ต้องเอาทิ้งเป็นที่รังเกียจมาก
รู้สึกเกลียดสิ่งเหล่านี้ไปเลย
รู้สึกว่า ไม่ใช่เลยไม่ใช่ของเราละไม่ใช่ทีนี้ที่เราไม่ใช่
เหรอหมายถึงว่ามีการเปลี่ยนตอนนั้นเลย
ตอนนั้นเลยครับอาจารย์
เราสัมผัสได้
ผมสัมผัสได้ครับอาจารย์ครับสัมผัสได้ว่า
แล้วกลับไปห้องก็เอาทิ้งหมด
ก็เห็นใจ ไม่ที่ห้องครับอาจารย์ที่นั่นเลยต้องทิ้งที่นั่นเลย
ไม่ แล้วของที่ห้องมีอะไรเยอะไหมพี่
มีครับมี
ก็เอากลับ
ก็เอาทิ้งหมด
ทิ้งหมดไม่
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปต้องเป็นแบบนี้นะครับคือทิ้งก็ต้องทิ้งจริงๆนะครับอย่ามีการหมกเม็ดอีกและสุดท้ายก็เปิดใจเต็มที่กับพระเจ้า
ครับเปิดใจเต็มที่ว่าพระเจ้า เปลี่ยนใจเราจริงๆนะครับเพราะว่า
นะครับนี่เป็นการทำงานของพระวิญญาณนะครับพี่น้องเมื่อมีการทรงสถิตของพระเจ้านะครับชีวิตก็จะต้องเปลี่ยน หลายคนมาบอกว่าไม่เป็นไปไม่ได้ ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าลงสถิตนะครับพี่น้องเราเป็นวิหารพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์พระเจ้าจะเคลียร์ชีวิตเราทันทีเหมือนเราเข้าบ้านพี่น้องไอ้บ้านที่สกปรกถ้าเราเข้าไปมีใครบ้างนะครับไม่ทำความสะอาดบ้านใช่ไหมก็ต้องมีการเคลียร์ของออกถูกไหมฮะทำความสะอาดบ้านใหม่และชีวิตของคุณอภิสิทธิ์ก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง
ครับ
จากคนที่ปฏิบัติธรรมพี่น้องเราฟังตั้งแต่ต้นนะครับและใช้ชีวิตที่เหลวแหลกในไต้หวันนะครับสุดท้ายเป็นเวลาของพระเจ้าครับและสุดท้ายก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงทุกวันนี้ก็มาตอนนี้อยู่บ้านไหนเรามี7บ้าน
ครับอยู่ที่บ้านสันติสุขครับผม
บ้านศรีสุขก็ทราบว่ามีอาจารย์นิกรเนาะเป็นผู้ดูแลแล้วก็จะมาร่วมนมัสการใช่ไหมครับที่คริสตจักรเนลี่
ครับผม ครับ ที่จันเนลี่พวกนี้
ครับ นะครับพี่น้องอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มาที่ไปนะว่าชายผู้นี้ได้ต้อนรับองค์พระเยซูเจ้าได้อย่างไรเราพักช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาช่วงที่3เป็นช่วงสุดท้ายของรายการนะครับสักครู่ครับ